กราบสวัสดีฮะผม man man gg วันนี้ไม่ได้มาทำเกมหรืออะไรไม่ได้มาสร้างอะไร อันนี้คือแบบผมเองแต่ไม่ต้องสนใจมาก อันนี้ก็ ก๊อปโมเดลเข้ามา ส่วนอันนี้ทำมันก็พอได้ โอเค วันนี้มันอาจจะเสียงง่วงๆหรืออะไรเนี่ยนะฮะ ก็วันนี้มาอัดคลิปพูดไปเรื่อย ก็คืออยากจะอำลาเพื่อนๆนั่นแหละ อืม คนดี วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ เคยดูคลิปคลั่งรักกันไหมฮะ โอเค คลิปนี้จะเป็นการเอ่อบ้าคลั่งล้วนๆ ไป let's go โอเค let's go ไปดูชมคลิปกันเลยครับ ไม่มี intro โอเค ก่อนอื่นนะฮะ ก็ภาพทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอกแค่อยากเอามาพากย์เฉยๆ
กูขอถ่ายแป๊บนึงนะ เฮ้ยมึงอย่าพึ่งกูถ่ายอยู่ เฮ้ยเอาตีนมา เอาลงไปหน่อย action โอ้โหยากตบ โอ้โห โอ้โหยากตบ โอ้โห โอ้โหยากตบ โอ้โห กล้องกูสั่นเลยอ่ะ
กาฟิลกาฟิลกาฟิล เดี๋ยวภูมิใจด้วยเว้ยคนที่มึงชอบอะเรียบร้อยไปแล้ว
มึงระวังโดนกูเอาไปลงนะเว้ย มึงทำอะไร เฮ้ยทำอะไรเนี่ยโอ้เตอะเตอะโละเตอะโละอะไรล่ะ
ไหนดูดิ
เตอะโละอีกแล้ว
คนอย่างมึงเนี่ยนะมีแฟน
เอา